Rezshot พาไปดูแก๊งลูกกอกออกศึก หงส์เด็กคึกขอไฝ้นักบุญ หลังจากได้แชมป์คาราบาวก็มาต่อกับอีกถ้วยที่เรามีลุ้นอย่าง เอฟเอคัพรอบที่ 5 ลิเวอร์พูลที่ตัวหลักสะบักสะบอมต้องใช้เด็กดวลกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งจะเตะกันคืนนี้เวลาตี 3ตรง Head to head เจอกันมาตลอดก่อนที่ทีมนักบุญจะตกชั้นไป ซึ่งเป็นเราที่มักจะทำได้ดีกว่า 3 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกัน เริ่มจากลิเวอร์พูลของเราจะขาดแข้งตัวเจ็บหน้าเดิมๆ อย่างเทรนต์อาร์โน อาริสันเบเกอร์ เชลมาตีฟ เคอร์ติสโจน เดียโกโชตา และไลอันกาเฟนแบกที่เจ็บมาจากนัดล่าสุด โดย 6 คนที่มีอัปเดตคือเตียโก้คันตาล่าเตรียมปิดเทอมตามเจติปไป ส่วนบายเซติดซ้อมเดี่ยวได้สักพักแล้ว แต่แพทย์ยังไม่อนุญาตให้ซ้อมเต็มรูปแบบ ในขณะที่โมซาลา โดมินิกโซบอสไลและวาตารุเอนโดที่เจ็บเล็กน้อยมีลุ้นคืนทัพ แต่คิดว่าคล็อปป์คงไม่เสี่ยงใช้ในเกมที่ไม่จำเป็นอย่างนี้ ส่วนดาวินนูนเยสที่วิ่งป๋อกระโดดกำแพงมาดีใจในรอบชิง คล็อปป์บอกว่าต้องไปเคลียร์กับหมอก่อนว่าตกลงจะเอายังไงกับบักหนุนดี ด้านเซาท์แฮมป์ตันจะหมดสิทธิ์ใช้งาน2แข้งอย่างฮัวลาริออสและลอสจวต คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปป์มาในระบบเก่ง 4-3-3 คีวินเคเลเฮอร์ยังได้เฝ้าเสาต่อไป คู่เซนเตอร์สลับมาใช้จาเรลควอนซาคู่กับโจโกเมสขนาบข้างด้วยแบ็กสองฝั่งอย่างคอนเนอร์แบดลีย์และคอตาสซิมิคาร์ด แดนกลางส่งเจแมคคอนเนลยืนเป็นตัวโฮดิ้งประสานงานกับบ๊อบบี้คาร์กและเทรเอนโยนี โดยมีเคสกอร์ดอน เลวิสคูมาร์สร้างสรรค์โอกาสให้ศูนย์หน้าจอมถล่มประตูอย่างเจเดนแดน ฝั่งเซาท์แฮมป์ตันของกุนซือลัสเซลมาตินมาในแผน 4-3-3 เช่นกัน โจลัมลี่เป็นผู้รักษาประตู แบ็กโฟใช้คายวอลเกอร์ปีเตอร์ แจ็คสตีเฟน แยนแบนนาเล็ก และเจเดนแม็กโฮมา เชชาว ฟินดาว และโจลอตเวลเป็น3มิดฟิลด์ แดนหน้าใช้อดัมอาร์มสตรอง เซกูมาล่าเป็นตัวจบสกอร์ โดยมีเชอดัมคอยปั้นเกม ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาด ค่อนข้างจะเดาได้ยาก เพราะนัดชิงที่ผ่านมา แก๊งดาวรุ่งของเราก็ทำผลงานได้ดีจริงๆ แต่คู่แข่งที่เราต้องเจอคืนนี้ก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมา เซาแธมป์ตันเป็นถึง top four ของแชมเปี้ยนชิพที่มีนักเตะหลายคนเคยผ่านประสบการณ์ลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกมาแล้ว แม้อะดรีนาลีนจะไม่เข้มข้นเท่านัดชิง แต่แก๊งดาวรุ่งพวกนี้เขาเล่นด้วยกันมาตลอดในชุดเล็ก เรื่องความเข้าขาไม่น่ามีปัญหา เพียงแค่ต้องลุ้นกันว่าจะรักษามาตรฐานการเล่นในระดับสูงได้หรือเปล่า สุดท้ายเชื่อว่าด้วยประสบการณ์และความมั่นใจที่เจอเกมหนักมา บวกกับเสียงเชียร์ในแอนฟิลด์จะทำให้ลิเวอร์พูลเชือดได้1-0 และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ